หน้าวัดก่อนนะคะเพราะของหญิงเอามาจากหลายที่ ค่ะหญิงไปซื้อของมาเพิ่มนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจัดลงถาดให้สวยงามก่อนแล้วเดี๋ยวหญิงค่อยไปใส่นะคะเพื่อนๆ มาใส่บาตรซื้อมาจากหลายที่มาจัดก่อนต้องมาจัดใส่ถาดนะ ลุงเอากินกัวส้มกัวซ่องกินนะกินร้อย เอาหนาว เอ้ยไม่ผักว่ายนะ <laughs> แบ่งกันมีมาก็ใส่มังให้มัง นี่เอาไปให้เพื่อนให้อะไรมาใส่บาตรวันอาทิตย์ค่ะ ใหม่พี่กรณ์นะคะวันนี้มี มักกะโรนีกุ้งค่ะ มักกะโรนีกุ้งไส้กรอกแล้วก็มีข้าวไข่พะโล้แกงส้ม หน่อไม้ปลากระพงนะคะแล้วก็มีวันนี้มีองุ่นไร้เม็ดด้วยหญิงซื้อมาจากถนนคนเดินเมื่อตอนเย็นวาน แล้วก็มี กล้วยต้มอันนี้แม่ชอบมากจิ้มมะพร้าวแม่ชอบให้หญิงไปซื้อประจำหลาดนัดวันอาทิตย์ ก็มีน้ำเปล่า ก็มีดัชมิลนะคะ 4 in 1 ผลไม้รวม แล้วก็มีโฟร์โมสนะคะรสช็อกโกแลต ก็มีน้ำลิ้นจี่ยังมีนะคะก็อย่างที่บอกพี่เจียวแกซื้อมาให้เป็นลังๆลังเล็กๆเอามาใส่ได้ทุกวันค่ะก็มีไวตามิล นะแล้วก็มีแครกเกอร์นะคะรสสาหร่ายของมอร์คิสนะคะแต่ก่อนหญิงแวะซื้อที่เซเว่นประจำแต่ตอนนี้หญิงไปซื้อเป็นแพ็คแล้วจากลีนะคะก็ใส่ได้ทุกวันแล้วก็มีบิสกิตนะคะขนมปังกรอบ แล้วก็กินกับพวกไวตามิลอะไรนี่แหละค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีขนมหน้ากวนนะคะ เนี่ยค่ะขนมไทยๆโบราณโบราณนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัย มีกินมีใช้ตลอดนะคะ มั่งมีสีสุขบุญรักษาค่ะเพื่อนๆไปค่ะไปใส่กันเลยค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะหญิงไปใส่บาตรมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเดินออกกำลังกายขึ้นเขาน้อยสงขลาบ้านหญิงค่ะเพื่อนๆวันนี้ไม่มีลิงสะดวกตูดค่ะเพื่อนๆ <laughs> ลิงไม่รู้ไปไหนหมดมันไปอยู่ฝั่งเขาตังกวนหมดค่ะวันนี้ ตามถนนที่ตามทางเดินขึ้นเขาน้อยยังไม่มีลิงเลยนะคะยังไม่เห็นเลยนะคะตอนนี้ <laughs> สะดวกตูดค่ะเพื่อนๆ <laughs> มาค่ะ มาเดินออกกำลังกายกินลมชมวิวกับพี่หญิงสงขลากันนะคะเพื่อนๆ ไป ค่ะ ลุย จะไม่เจอลิงซะแล้ว พอขึ้นมาถึงก็จ๊ะเอ๋ ลิงจักจักเลยค่ะเพื่อนๆ เต็มเต็ม เนี่ยค่ะวิว บนเขาน้อยสงขลาบ้านหญิง ถ้าขึ้นมาเที่ยวกันก็จะเห็นอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เที่ยวกันสิคะ เขาน้อยสงขลาบ้านหญิง เอาไปทั้งถุงเลยเหรอ หืม หยิบกินจากถุงอ่ะ ให้เพื่อนมั่งสิ ให้เพื่อนกินมั่งนะ ให้เพื่อนกินมั่ง แบ่งกันสิ ลิงหางยาว หวงจัง ให้เพื่อนมั่งสิ หวงไว้กินดู หวงไว้กินตัวเดียว ให้เพื่อนมั่ง ไปก่อนลิงเริ่มเยอะ